าม
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันนางสาวสุญญายุคริสนิสิตปริญญาโท เอกสุขศึกษาภาคพิเศษ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับสุขภาพในการท่านั่งออกกำลังกาย การออกกำลังกายท่านั่งที่ถูกวิธีนะคะ อย่างนี้นะคะคือพนักงานของที่บริษัทนะคะ การนั่งของเขาเนี่ยปกติเขาจะนั่งทำงานอย่างนี้ใช่ไหมคะ ปกติหนูจะนั่งทำงานแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วทีเนี้ยการท่านั่งของเราเนี่ยมันเป็นท่านั่งที่ไม่ถูกต้อง เดี๋ยวพี่จะสอนท่านั่งที่ถูกต้องนะคะ
ค่ะ
โดยวิธีนั่งให้ขยับก้น มาชิดกับผนังพิง คือเอาก้นชิดด้านในเลยถอยขยับมา แล้วก็นั่งหลังพิงนะคะ เท้าก็วางให้กับพื้นปกติแล้วทีเนี้ยปกติเราจะอยู่กับคอมพิวเตอร์ตลอดใช่ไหม
ค่ะ
แล้วทีนี้เราลองนั่งท่าที่เลือกเก้าอี้จัดให้พอสบายกับของตัวเราเองว่าเรานั่งประมาณไหนที่เหมาะกับเราที่เลือกเข้าไปหน้าคอมนี่นะคะเลือกเข้าไปใกล้ๆสิคะไม่งั้นมันจะปวดหลังก็คือนั่งต้องหลังต้องพิงตลอดเดี๋ยวลุกมาเดี๋ยวจะนั่งให้ดู นี่นะคะ ถอยออกมาเดี๋ยวพี่จะนั่งให้ดู การท่านั่งที่ถูกต้องนะคะหนึ่งเราต้องปรับเก้าอี้ กับคอมพิวเตอร์ให้สมดุล โดยนั่งลงไป ขยับก้น ให้ชิดกับผนังเก้าอี้ แล้วก็ปรับที่ให้เหมาะสม เวลานั่งทำงาน ด้านหลังเรา ผนังหลังเราต้องชิดกับเก้าอี้ตลอด เมาส์ต้องอยู่ในระดับต่ำถ้าเป็นทางด้านจอคอมพิวเตอร์นะคะ ถ้าเป็นจอคอมพิวเตอร์ก็ต้องปรับให้อยู่ในระดับสายตานะคะ เวลาการพิมพ์งานก็อยู่ในก็สะดวก นั่งในท่าตรง หรือบางครั้งถ้าเกิดเราปวดหลัง มีอาการปวดหลังมาก ด้านหลังเราจะสังเกตว่ามีช่องว่างนะคะลองไปหยิบหมอนมาให้พี่ใบหนึ่ง เราอาจจะใช้หมอนเล็กๆนะคะ หมอนเล็กๆประมาณนี้ วางไว้ข้างหลังเรา เพราะว่าที่มันเป็นร่องป้องกันการปวดหลังของเราได้นะคะ แล้วก็จะนั่งการทำงานดีขึ้นนะคะ นี่การเป็นท่านั่งที่ถูกวิธีและไม่ให้เมื่อย และอยู่หน้าคอมไม่ควรอยู่นานเกิน 45 นาที ถ้าอยู่นานเกิน 15 นาทีต้องมีการเปลี่ยน น้องลองนั่งดู ลองนั่งเหมือนที่พี่บอกเมื่อกี้ จัดท่านั่ง นั่งเหยียบไปให้ชิด แล้วนั่งทำงานสะดวกไหมลองเลื่อนดูว่าสะดวกไหม สะดวกขึ้นไหมถนัดไหมตอนแรกอาจจะ
ถนัดค่ะ
ถ้าถนัดแล้วปวดหลังไหมต้องเอาหมอนดันด้านหลังไหมจำเป็นไหมลองดูซิว่าดันกับไม่ดันไหนจะสะดวกกว่ากัน
อืม
อันไหนสะดว
สะดวกขึ้นค่ะ
กขึ้น
ค่ะ
แล้วทีนี้เป็นไงการทำงาน
ก็ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้น นะคะ อย่างนี้หวังว่าท่านั่ง การแนะนำท่านั่งการทำงานที่ถูกวิธีอาจจะเป็นประโยชน์กับ ผู้ รับฟังหรือผู้ชมนะคะ ก็ขอแนะนำการท่านั่งเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ